โอ้ยเหี้ยไปโดนมือเมื่อกี้เราไม่มีไม้มันจะโดนตรงนี้ไง
นาทีชีวิต
ขอโทษครับขอโทษครับเมื่อกี้สัญญาณมันตัดไปครับ นาทีชีวิตเมื่อสักครู่นี้ครับมีใครได้เห็นไหม
ผมนี่คือแบบ
อึ้งเลย
อึ้งเลยตกใจอ่ะ Bunyi dia lekat di rumah tu. Di rumah
ขอคนละหนึ่งแชร์นะเมื่อกี้มันโดนตัดไปครับขอคนละหนึ่งแชร์ครับมา โอ้โหเมื่อกี้เป็นภาพสะเทือนขวัญมากครับเรืออับปางครับแล้วก็น้ำลึกด้วย ตอนนี้เรือของจิตอาสาคว่ำฮะแล้วก็ชาวบ้านก็กระจัดกระจายตกน้ำออกไป เมื่อกี้
มีคนอีกเหรอนั้นมีคนอีกเหรอ
ไม่ไลฟ์ใหม่
ไม่ตรงเนี้ยมีคนอีกเหรอ
อัดดอกเยอะกี่แล้ว
หรือว่าแค่กู้เรืออย่างเดียว
กู้คนด้วยแหละ พ่อแม่พี่น้องครับ <coughs> ที่ทุกคนเห็นอยู่ขณะนี้เราอยู่กันที่ลำพูนะ อำเภอเมืองนราธิวาสครับ น้ำที่ทุกคนเห็นตอนนี้น้ำ ถือว่าวิกฤตเป็นอย่างมากครับในหลายๆพื้นที่ เมื่อสักครู่นี้เกิดอุบัติเหตุเรือ คว่ำครับ ทำให้มี คนบาดเจ็บพอสมควรครับแล้วก็เจ้าของเรือก็ได้รับบาดเจ็บเช่นเดียวกัน
น้ำเริ่มขึ้นแล้วแบบ น่ากลัวมาก
เดี๋ยวอีกสักพักเราต้องไปแล้ว
ใช่ใช่สักพักต้องไปแล้วเพราะว่าตอนนี้จิตใจเราไม่
ไม่ดี
แข็งแรงอะไรเพราะว่าสถานการณ์เมื่อกี้จากไลฟ์ที่แล้วอ่ะ
ตั้งเวลาเลยนะกี่นาทีเดี๋ยวพี่ซัดบอกไปด้วยนะ
สัก10 นาทีเนาะ
โอเค ช่วยหน่อยช่วยหน่อยไอ้พี่ซัดช่วยหน่อย พี่ซัดช่วยหน่อย ช่วยดึงช่วยดึง สักครู่ครับ Tak apa kak, fa boleh klik tak apa. Berapa ini kak? หมื่นกว่านะโอ้ เมม โอเคโอเคโอเคกะบอกเลย กะเป็นจิตอาสาเอาเรือมาช่วยครับตอนนี้เรือกะเสียหายทั้งลำครับ กะได้ช่วยชีวิตหลายชีวิตครับ
เรือนี้หาปลากิน
อัลลอฮ์กะตาโปกะตุเฮวีตากิกะได้ ยอยอเดี๋ยวกะติดต่อมาในเพจด้วยนะอยากรู้จักกะด้วยนะ มาเซกะโอ ขอคนละหนึ่งแชร์มานะขอคนละหนึ่งแชร์ให้กับทีมงานเราด้วยครับวันนี้เหนื่อยกันครับทีมงานที่นี่นราธิวาสครับ แล้วก็ ทุกหนึ่งแชร์ถือว่าเป็นกำลังใจ Boleh tak kak tak apa kak Gi saya enyeng dok mana Dok depan tu dah. โอเค มาเซ Masih. Mana beg kak? Be, okey hok saat ni yo beg mana ke hok beg gitu tolong saat ni hok to nak lemah kan nak tek ni ชาวบ้าน Sekat kot tu. Okey siap lah. Pakak beg buat mari dah ni. Masya Allah, kalau tak ada abang saat ni mati juga. Tak ada abang mati, tak ada kak mati saat ni orang kak. ยังไงก็ฝากดูแลกะด้วยนะกะบ้านอยู่บ้านทอนครับเดี๋ยวยังไงกะทักเพจที่นี่นราธิวาสด้วยนะ กะตูลงยาวงเงฮะนี่ ยดดได้เร็วมั้งฮะนี่แบ ดได้เปลวมั้ง ดขงอขงอดละ โลตุพานโลแบโอพานโลพานโล Kena cari nying dulu dah. ลำพูครับ ลำพูครับ ใครจะผ่านแยกลำพูห้ามผ่านนะขอร้องฮะขอร้องเลยครับถ้าคุณไม่อยากเสียทรัพย์สินครับ นี่คือรถกำลังจะแล่นผ่านน้ำที่มีระดับขึ้นสูงเรื่อยๆเรื่อยๆครับ ไปโอเค Nanti dah. เดี๋ยวสักครู่ครับ แบ๊ Tolong ambil lipas tak be? Akak lipas kita tak? Okey. Masih be. ครับ ตอนนี้เรากำลังอยู่ในพื้นที่อำเภอลำพูอำเภอเมืองครับในตำบลลำพู โอเค Mau muju hak ni beres. Dak, bo yogi gatung umuh kita takut utuh hak ni eh. Kak tu dah ulu cayo hati yo. Tu eh. Tapi yo boleh tolong orang nak mati hak ni eh. Orang duk lemah air dah. Apa ha?
ถ้าเคยในไลฟ์สดนั้นแล้วเราดูต่อหน้าผมจะไปช่วยอ่ะ
Orang tengok 12,000 hak ni.
ใจคือแบบ มันจะมีจังหวะนึงอเบเข้าไปชนกับเสาไฟฟ้า
อ๋อเดี๋ยวช่วยหน่อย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  นี่คือวินาทีการเคลื่อนย้ายชาวบ้านครับจากพื้นที่ ตำบลลำพูครับ นี่ก็จะเป็นผู้สูงอายุครับ Gapo? คุณลุงอยู่ในบ้านสองคนใช่ไหม เดี๋ยวเจ้าหน้าที่กำลังจะไปช่วยครับมีผู้สูงอายุอยู่ด้วยครับ น้ำขึ้นเรื่อยๆอ่ะ ใครจะติดต่อแอดมินส่งเป็นข้อความนะ อย่าโทรเข้ามาในเพจครับ แบะนอตัวnak kita tolongแบะนอtu dek. จิตอาสามาจากไหนกันบ้างเด็มนรคณะอะไร
คณะ
วจก นี่วจกมาช่วยนี่ครับ ฝากด้วยนะครับเนี่ยอธิบดีมหาลัยครับนี่ โอเคโอเคขอบคุณมากเด้อุมารุมาเนาะ ปาลูรู นี่โอ้โหน้องๆน่ารักครับนี่มาช่วยชาวบ้านมาช่วยพี่ๆทหารครับ ครับพี่ อ้าว
ทำหาอะไรกัน หาของกินเนี่ย
มีฝั่งนู้นอีก3 คนครับ
เอาสามคนเหรอ
ไปได้ไหมฝั่งเนี้ยฝั่งเนี้ยคนเลย
อันนี้ก็ทีมงานเพจที่นี่นราธิวาสครับ เจ๊
ข้างนั้นข้างนั้นไปรอดนะข้างไปข้างในเดินไปแถวนั้นกันนี้ นั่นว่ะคนนู้น 3 คนอันนี้คน
Dah nak kita tolong mana?
เดินปีแรกมันจากไม่แรง
ได้เลยได้เลย ทำไมไม่ใส่ชูชีพอ่ะ ทำไมไม่ใส่ชูชีพ โอ้อ๋อล่ะเอาชูชีพ เอ๊ะ อันตรายมากเลย ยังนบากาเรือยนต์ดอ
เลย เรียกทหารมาเลย
ไม่มันต้อง ใช้ไม้พายเขาเอาไม่อยู่
ไม้พายเอาไม่อยู่
ก็เอาอันนี้ช่วยนี่เราไปนั่น
ต้องเอาแบบนี้
บ้านอยู่ไกลไหมครับพี่
ก่อนถึงต้นมะพร้าวนั่น
ก่อนถึงต้นมะพร้าวโอ้เชือกต้องยาวอ่ะ
ฮะก็มีอีก2 คน
เจ๊ชาตินี้เอาเกตทองไงอามีเอ็นเองมาเยอะความ
มันไม่แรงคือ นี่ มันแรงตรงนี้ ตรงนี้ไม่แรงพี่ไอ้ตรงนี้แรงตรงนี้ไม่แรงพี่ ไอ้คนเสื้อสีส้มนี่
เอ้ วีตาหังตุลงอะไรอ่ะ วีตาหัง ตางตุลุง
ต้องทหารเนี่ยเพราะว่าเขาพร้อมอยู่แล้ว
เขาพร้อมอยู่แล้ว
ว่ายน้ำเป็นแข็งแรงอ่ะ ลำพังเรา
Muasa tu sak wena mung mati baru ni.
เดี๋ยวทหารมาทหารมานี่ทหารเดิน กฎของการช่วยเหลือผู้อื่นคือเราต้องมั่นใจในตัวเองก่อน
ใช่เราต้อง save ก่อนจะไปช่วยคนอื่นเราต้องมั่นใจในตัวเองก่อนว่าเราช่วยเขาได้นะว่าเรา
อย่างเมื่อกี้ คนอาจจะมองว่าพี่ชาติไม่ไปเลยคือเราไม่มั่นใจ ทำได้แค่เรียกคน
จากเป็นผู้จากจะไปช่วยกลายเป็นผู้ประสบภัย
ใช่เราต้องมั่นใจตัวเองก่อนนะครับ
แจกไม่กันนะนี่
พี่ๆเจ้าหน้าที่เขาคือฟิตอยู่แล้วทุกคนเขาเป็นทหารเขาว่ายน้ำเป็นกันทุกคนฉะนั้น สิ่งที่เราทำได้คือต้องเป็นกระบอกเสียงให้เขานะครับ
ไม่น้ำไม่นั่นมันน้ำมันแรง น้ำมันแรง
ไปไม่ได้พี่ดำ พี่ดำก็ไม่ได้
ต้องผ่อนนี่ก่อนต้องผ่อนนี่ก่อน ให้ผ่อนน้ำเพียวไปก่อน
มันน้ำแรงเนี่ย
จะไปช่วยสะแงะไม่ได้เลยครับตอนนี้ครับได้แค่ประสานให้เฉยๆนะสำหรับระแงะครับตอนนี้เพจที่นราธิวาสไม่สามารถเดินทางไปได้ครับถนนถูกตัดขาดทุกสายครับ
อย่างนี้เลย
มาประมาณนี้นะ
จังหวะเมื่อกี้เหมือนในหนังเรื่องไปนะ โอ้โห เหมือนเราอยู่ในหนังเรื่องอ่ะ
2 นาที
ได้
Mutak mana? Mutak mana? Mutu mutu kereta. มึงมาของหน่วยงานอะไรนี่ มาของหน่วยงานอะไรอะ
เรือเนี่ยเข้าไปได้มันช่วยคนแก่นั่นหน่อย
ตรงไหนครับ
มีคนเก๋คนหนึ่ง
เดี๋ยวทหารกำลังไปพี่เห็นแล้วเมื่อกี้ ที่นี่มันต่ำทุกปีเลยเนาะ แต่ไม่คิดว่ามันจะหนักขนาดนี้
ไม่เคยแบบนี้ ไม่เคยแบบนี้ ไม่เคยเจอแบบนี้
ไม่เคยเลยเนาะ
ไม่มี
ไม่เคยเชี่ยวแบบนี้
ไม่มีไม่มี เลยครับมันมีไม่รู้ฝั่งข้างล่างมันมี มาแขกเนี่ยเมียไม่
โอ้เรือพายหนู
ได้
เอาไหมจ๊ะ เอาไงเอาไงเอาไงแล้วพี่นี่เราจะเชือกเลยพี่เอ้ยมันเชือกมันสั้นพี่เอ้ยต่อเชือกต่อเชือกมันสั้น ต่อกันเลย เชือกนุกเออนั่นเชือกมันต่อเชือกมันเชือก มันสั้น
เชือกจำเป็นเหมือนกันเชือก
เชือก
เป็นมากใครมีเชือกตรงนี้
มาใครมีเชือกนะ ใครมีเชือกครับใครมีเชือกนะมาช่วยเหลือกันได้ครับร้านห้างร้านตรงไหนอยากบริจาคเชือก แบะเนาะ แกหน่อยแกหน่อย
เสียดาย
เห็นไหมมือมันจะมีมุมปุ่ม เคยโดนไหม
ไม่เคยก็ไม่เคยได้
แต่โดนแน่นอน
ไม่ตีแบบฝั่งเนี้ย
อะ
ฝั่งซ้ายอ่ะ
มันไม่ถนัดไงมือซ้ายใช่ไหมเวลาเราทำงานอะไร
ไม่ถนัด มือขวาไปชี้ โอ้เราอยู่นี่มาประมาณชั่วโมงหนึ่งได้ไป
หรอ
สัมผัสได้เลยว่าความสูงของน้ำอ่ะ
สูงขึ้นเรื่อยๆเดี๋ยวไปจะดูว่าจะช่วย
สูงขึ้นเรื่อยๆ เรือล่ม เจ้าหน้าที่ยังไม่ได้เลยทุกคนดูเรือล่มแล้วก็คว่ำเข้าด้วยนะเมื่อกี้
หนูเอาแกมุนบาเล่ฟาวหนูแจ๊
เรือเจ้าหน้าที่ไหมเจ้าหน้าที่เองยังแบบ ยังยากเลยทุกคน
ใส่ชุดชีพแบบ
โอ้เมื่อกี้เรือคว่ำอย่างนั้นอ่ะคว่ำปิดหน้าด้วยอ่ะ น่ากลัวมาก
ไป เดินเก็บ เดี๋ยวแอดมินขออนุญาตเดินไลฟ์สุดท้ายนะครับเดี๋ยวจะไลฟ์ต่ออีกสักครู่ครับเพราะว่า แอดมินต้องประสานงานกับหน่วยงานหลายๆหน่วยงานนะครับเพื่อช่วยเหลือนะถ้ายืนไลฟ์สดแบบนี้ก็ จะช้าไป
แม่กะว่าขอช่วยทหารใส่เอ็นยังเจ้าเลยเหรอ
โอเคโอเค ท่านครับ ท่านครับ
ไอ้ตอนไอ้ตอนkita biar bagi kejap ya.
ระวังนะ
ได้ แต่ส่วน ครับ ส่วนตัวคิดว่าอาจจะติดอยู่แถวนั้นแหละ แต่อย่างน้อยสบายใจได้เรือไหมกะ เรือได้แล้วนะครับ โอ้โหทุกคน รถผ่านมาเมื่อกี้โอ้โหเกือบเซเลย รถผ่านมาตกใจ ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
ยัง ตอนนี้ข้างในมีอีกหลายชีวิตครับแล้วก็กะนี่เรือเครื่องยนต์ทั้งเครื่องยนต์อ่ะหายตอนนี้เดี๋ยว
แบน สีส้มไหม เนี่ย มันต้องเรือต้องแบนสีส้มมันอันใหญ่ๆอ่ะเป็นไรไหม เออนะเขาขวาเลยเนี่ย
แต่ตอนนี้เรือพายน่าจะเอาไม่อยู่ไป
ไม่อยู่ มันเรือต้องแบนสีส้มมันอันใหญ่อ่ะ
แต่พายได้
มันเป็นเหล็กได้
เป็นเหล็กใช้ได้เนาะ
ใช่ นั่นดีกว่ามันใหญ่อ่ะ
ต้องการเชือกท่านครับต้องการเชือกขนาดไหนบ้างอ่ะเชือกประมาณนี้อ่ะแจ็คโชว์หน่อยดิ โอเคประมาณนี้นะ เดี๋ยวเรามาไลฟ์กันต่อครับแอดมินต้องไปติดต่อธุระกับ หน่วยงานนะ ในการขอความช่วยเหลือครับถ้าเรายืนไลฟ์เฉยๆนี่กลัว งานไม่เดิน ไปเดี๋ยวเราจะเดินพาทุกท่านเดินไปทางนี้ฮะ ขอให้ปลอดภัยนะครับตอนนี้เราขออนุญาตเดินสำรวจเรื่อยๆครับก่อนที่จะถึงที่รถของเรา อันนี้คือปากซอยนะครับสำหรับใครที่จะมา
ได้แต่ก้ม
ตลาดครับ เดี๋ยวเราจะไปพื้นที่อื่นกันต่อนะครับใจเย็นๆนะ เราจะพยายามไปพื้นที่ที่ น้ำท่วมให้ได้เยอะที่สุด ตอนนี้เราเดินแบบลำบากมากครับ นี่ครับแฟนเพจที่นี่นราธิวาสครับมาจากไหนครับ มาจากยะกังน้ำท่วมไหมฮะที่บ้าน โอเคพอดีทหารต้องการคนช่วยอยู่พอดีเลยเดี๋ยวใส่ชูชีพด้วยนะฮะ นี่ก็คือแฟนเพจที่นี่นราธิวาสครับเข้ามาทักทาย พอหอมปากหอมคอครับ เอ๊ะระวังครับ ตอนนี้เราอยู่ลำพูนะครับลำพู เราอยู่ลำพูฮะอันนี้มอเตอร์ไซค์ แต่ถ้าจะให้ดีนะ ถ้าแบบไม่จำเป็นก็อย่ามาเลยดีกว่าครับอันตรายตอนนี้น้ำเริ่มสูงขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆ ตอนนี้ยังตกอยู่ครับตอนนี้ยังตกโปรยๆครับ แจ็ค ต้องไปช่วย
แม่ลูกแมวน่ารักมากเลย
ไหน
เข้าไปหยิบมายิ้ม
เดะเมมันอ่ะ
แมวอยู่คนเดียวก็เข้าไปหยิบมา
เด็ด ตัวลงวิวแปดนะ ฝากให้อาหารแมวเนาะเด็ดแม่ได้ก็สตาร์ทเด็
น่ารักมากอ่ะ แล้วก็มาเยสกี้
รอ
ไปบุเลยไปฝั่งซ้ายไป
ฝั่งซ้ายได้
ต่อก่อน
เดี๋ยว
การบุกแรงอย่างนี้อุ้ย
โอเคเด็กมาเสด็จนะที่ช่วยเหลือแมวเด็ก
เข้าไปหยิบเมื่อกี้
อ๋อ
เข้าไปมิดเลยนะแบบน่ารักมากเลย
ย่อ
เขาเห็นได้ไง
ไปไปไป ไปฟิซัส เดี๋ยวเราจะไปพื้นที่อื่นกันบ้างแหละ
ภัยที่ควรระวังในช่วงน้ำท่วม
<laughs> เรียบร้อย
เรียบร้อย
เรียบ เดี๋ยวให้รถไปก่อนฟิซัส เดี๋ยวให้รถไฟฟ้าไปก่อน พื้นที่ตรงไหนครับตอนนี้เดือดร้อนรีบเม้นกันเข้ามาได้ครับเดี๋ยวแอดมินจะช่วยเหลือในเรื่องของการประสานให้นะ
ตัวตายผม ดีไซน์นี่ตาย
ตอนนี้อยู่ลำพูครับตอนนี้อยู่ลำพูครับ ตอนนี้อยู่ลำพูครับ โอ้รถคันนี้ จบข่าว
วินาทีเมื่อกี้ตอนที่เรือล่มมาไปนะ
อืม
แม่คนที่เอาเรือมาน่ะแม่กับลูกชายเขาขึ้นมาแล้วใช่ไหม
อืม อืม
ทีเนี้ยทั้งสองคนน่ะตามหาพ่อ
อืม
คือผมเห็นแล้วว่าพ่อเขาอ่ะเดินอยู่แบบ
อืมออกไปแล้ว
คือ ออกมาแล้วแต่ว่าความที่ว่าเขาไม่เห็นอ่ะแล้วผมนั่งดูภาพนั้นอ่ะ
อืม
อับบาบาโอนเบาผมดูแล้วแบบโอ้โห คือสมมติว่ามีคนหนึ่งเมื่อกี้คนด้วยความว่าคนมันเยอะนะ
หดหูใจนะ ครับ
ถ้ามีคนหนึ่งหายไปกับน้ำอ่ะไม่รู้เลยอ่ะ
อืม อืม
เป็นห่วงมาก
เดี๋ยวตอนนี้เจ้าหน้าที่กำลังช่วยนะ อ๋อมาอลิเซีย เดินลำบากเลยอะ
ตอนมาไม่ใช่ขนาดนี้นะ
ตอนมาไม่ขนาดนี้
ตอนมาฝั่งนี้ยังเดินได้นะ
คุณลุงครับรถเป็นไงบ้าง โอ้โห ไม่รู้รถใครนะ โอ้เดินลำบาก
ครับ
หลังอนามัยลำพูเมื่อกี้แจ้งไปแล้วครับทหารกำลังไปช่วย แบขอช่วยที่แคนาหน่อยแคนาเป็นไงบ้างครับตอนนี้ถ้าเราเข้าไปได้เดี๋ยวเราจะช่วยประสานด้วยนะ เละฟิซาดขวาสุดมา ฝากสำหรับคนที่จะสัญจรเส้นลำพูนะไม่ต้องมาครับบอกเลยครับไม่ต้องมาครับตอนนี้แบบว่าน้ำเชี่ยวมากครับ นี่จากสุไหงโกลกครับ
แต่ฝากนิดนึง
ไปไหนครับพี่ตรงนี้ไหม ตันหยงมัดโอเคจากตันหยงมัดครับ จะไปตันหยงมัด
ฝากด้วยแม่
อ๋อ
เนี่ยของฝากนะสำหรับน้องๆหนูๆที่จะมาดูบรรยากาศมาถ่ายรูปมาแล้วแล้วแต่นะตัวเล็กๆเนี่ยไม่แนะนำให้มานะ
เนี่ย
คือสมมติว่าเดินอยู่แล้วไปกับน้ำเนี่ย ถ้าเป็นผมอยู่ข้างๆผมไม่ช่วย
หายเลยนะหาย
ผมว่ายน้ำไม่เป็น คืออันตรายมากทุกคน ถ้ามาผู้ใหญ่ก็ต้องดูแลให้ดีๆแต่ทางที่ดีคืออยู่บ้านดีกว่านะ ได้
โอเคประมาณนี้เดี๋ยวเราเจอกันใหม่ครับผมขออนุญาตปิดไลฟ์ก่อนนะเดินไม่ได้ครับดูครับ น้ำแรงเกิน มีอะไรส่งข้อความมาได้เลยครับพยายามจะอ่านนะ ตอนนี้เยอะมากครับ อย่านะ ไม่ไหว